อ่าสวัสดีครับพี่ๆ วันนี้จะมารีวิว เตาแก๊สพกพานะครับ Mountainhiker รับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลเลยนะครับ นี่ นี่มาพร้อมซองคู่มืออ่านไม่ออกเก็บไปก่อน นี่ครับ มีถุงเก็บให้อย่างดีนะครับ อันนี้ นี่ มีตัวจุดไฟมาให้ด้วย เออ นี่ผมเพิ่งสั่งมาครับ ยังไม่เคยลองใช้เลย นี่ นี่เราก็ไว้แบบหนีบพกจะได้ไม่หายนะ อันนี้เป็นตัวแบบต่อไฟนะ ผมดูมามันแบบต้องต่อไฟแบบแก๊สซาเปานะ ผมก็เลยสั่งนี่อะแดปเตอร์มาด้วย นี่ใส่ง่ายๆเลย หมุนปึ๊บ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 เสร็จปั๊บ เอาแก๊สกระป๋องมา ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นี่อันนี้ผมเหลือจากแคมป์รอบที่แล้ว ก็เอามาหมุนใส่เข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ล็อกให้แน่น แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เขามีตัวเร่งแก๊สให้ด้วยนะครับ เพิ่มแรงเพิ่มเบา นี่ครับ นี่แถมจุดไฟมา นี่ครับ เหลือเร่งให้ดู นี่ผมเปิดแอร์อยู่นะครับ ไฟนิ่งมากเลยครับ อันนี้หรี่เพิ่ม นี่เลยครับ ผมว่าโอเคอยู่นะ คนที่สนใจนะครับ ผมจะปักตะกร้าทั้งตัวเตาแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ไว้เลยนะครับ เอ่อ ชอบก็กดจอให้ด้วยนะครับสองที อย่าลืมไปสั่งซื้อด้วยนะครับ